อัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์และก็พี่น้องทุกท่านนะครับก็
ครับอะลัยกุมุสสลาม อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
เก็บตกคำถามอีกแล้วนะครับจากไลน์กลุ่ม
อ่าวันนี้มาเก็บตกนะครับเก็บตก
Counseling Online ของ
ครับ
Alhashir นะครับก็มีคำถามที่มากมายเหลือเกิน
ครับผม ใช่ครับ
อืม
พี่น้องถามกันเข้ามา
ก็ โอ้วันนี้เป็นคำถามที่ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นคำถามเชิงปรัชญาด้วยไหม
โอ้โหครับนี่ต้อง
เป็นเป็นคำถามที่ที่น่าสนใจนะครับ
ครับ
คือพี่น้องจากคุณมิ้งนะครับ
อ่าครับครับของคุณมิ้งครับ
ถามมานะครับอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ คือหนูอยากถามอาจารย์ว่า คืออิบลิสเนี่ย
ครับ
หัวหน้าชัยฏอนเนี่ย
ครับคุณนาชิตฮะ
ที่ขอดุอาต่ออัลลอฮฺตะอาลาว่า ให้เขาเนี่ยได้อยู่จนถึงวันกิยามะฮ์เพื่อที่จะได้ใช้เวลาและสรรพกำลังในการ
ครับ ฮะ
ล่อลวงลูกหลานอาดัมให้เข้าสู่ไฟนรกเนี่ยคือพี่น้องถามมาว่า
อืม
แล้วอย่างนี้เนี่ยสามารถมีใครที่สามารถขอดุอาเพื่อยุติคำขอนี้ของอิบลิสที่มีต่ออัลลอฮ์ได้ไหม
อืม ครับ
เพื่อที่เราทั้งผองเนี่ยจะได้เข้าสวรรค์
จะได้ปลอดภัย ครับ
อืม
ก็เป็นคำถามที่ดีนะ
อืม
เรื่องเชิงปรัชญาเนี่ย เราเราคิดถึงแบบปี
อืม
นะผู้เชิงปรัชญานะเราบอกว่าเอาละอันนี้คำถามมาอิบลิสเนี่ยที่อัลลอฮ์ให้เพราะมันขอกับอัลลอฮ์
อืม
และอัลลอฮ์รับเมื่ออัลลอฮ์อนุมัติแล้วเนี่ยนะครับ อัลลอฮ์ก็ให้อิบลิสมีชีวิตอยู่อุลามะบอกจะอยู่จนถึงวินาทีที่เสาครั้งแรกถูกเป่า
สั่งครั้งแรก
อ่าสังไม่ใช่เสานะสังครั้งแรกนะผู้เสานะ
อืม สั่งสั่ง ในวันกิยามัต
ในวันเกียรติ
อืม
เมื่ออิสราฟีลเป่าสังครั้งแรกวันนั้นอิบลิสจะตาย
อืม
ถามว่าใครจะไปขอให้อิบลิสตายตอนนี้ไม่ได้ได้ไหมบอกไม่ได้แล้วนะเพราะอัลลอฮ์สัญญากับอิบลิสและแน่นอนเมื่ออัลลอฮ์พูดยังไงเนี่ย ต้องเป็นไปตามนั้นแน่นอน
อืม
ในขณะเดียวกันนี่คือบททดสอบที่อัลลอฮ์จะให้มีจนกระทั่งวันกิยามะฮ์นั่นแหละ
อืม
อัลลอฮ์ให้มีบางคนอ่านอย่างนั้นอัลลอฮ์ อ่า อาธรรมเราหรือเปล่าทำไมให้มีศัตรูตัวขนาดแบบนี้
อืม
บอกไม่ใช่นะครับอัลลอฮ์บอกโรคคืออิบลิสและอัลลอฮ์ก็ให้ยาแก้มา
อืม
ขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์เอาง่ายๆนะพี่น้องเรารู้ว่าซอยนี้หมาดุ
ครับผม
นะ เวลาเราเดินเข้าไปรู้ว่าหมาดุนะพี่น้องเวลาหมาเห่าเนี่ยเรากลัวโดนกัดเราก็รู้จักเจ้าของอะ
อืม
เราก็เรียกเจ้าของสิครับบอกเออพี่นี่หมามันจะไอ้นั่นนะเดี๋ยวเจ้าของเขาจัดการเอง
อ่าช่วยห้ามหน่อย อืมอืม
นะคือจะไม่ให้เจ้าของฆ่าหมาเนี่ยเขาไม่ฆ่าแน่นอน เพราะเขาต้องเลี้ยงฮะ ในขณะเดียวกันซอยเนี่ยหมาดุท่านรู้ว่าบ้านหลังนี้หมาดุถ้ามันดูท่าทางมันจะหลุดมากัดเราก็เรียกเจ้าของ
อืม
วันนี้เวลาเราสึกอิบลิสชัยฏอนล่อลวงเราพี่น้องต้องเรียก เจ้าของอิบลิสผู้ที่มีอำนาจเหนืออิบลิสนั่นคืออัลลอฮ์ฉะนั้นอัลลอฮ์บอกอิบลิสมันเป็นบททดสอบและในขณะเดียวกันอัลลอฮ์คือผู้ดูแล
อืม
ฉะนั้นมุมินนะครับเราต้องอยู่ชีวิตต่อไปและอิบลิสมันก็จะหลอกเราต่อไปเรื่อยๆ ขอให้เราอยู่กับอัลลอฮ์นะพี่น้องขอความคุ้มครองมันจึงมีดุอาว่าเวลาเราขอความคุ้มครองนะครับเรียกว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม
อืม
คำเดียวนะอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ปกป้องทันทีนะครับ
ง่ายๆเลยที่ทุกคนท่องกันได้
ใช่ง่ายๆและมันมีพลังมากด้วย
อืม แล้วก็นี่เป็นเครื่องยืนยันเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า
ครับ
มนุษย์ที่มีสิทธิ์ได้รับเข้าสวรรค์เนี่ยก็คือมนุษย์ที่เขาขัดเกลาจิตใจของตน
อืม ยากด้วยนะใช่ครับ
ก็คือหมายความว่าอัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาเนี่ย ให้ปรัดให้ให้เต็มไปด้วยฮาวานัฟซู
ใช่ครับ
ที่ทวินหาที่จะทำแต่สิ่งเลวร้าย
นะฮะ
และก็ยังจะมีมารและพลพรรคของมาร
ครับ
ที่ยังมาล่อลวงเราอีก
ล่อลวงเรา
แต่มนุษย์จะรักษาตนเองให้อยู่ในดุลยภาพ
ครับ
ในตามแนวทางของพระองค์อย่างไรก็อัลลอฮ์ประทานศาสนามาให้
ใช่นี่คือแนวทางเลย
นี่คือแนวทาง
ใช่นะครับ
ครับก็หวังว่าคงจะกระจ่างอาจารย์
อันดับแรก
คำถามนี้โอ้เป็นคำถามที่ดีมากเลยเราก็ได้ทบทวนตัวเราเองด้วย
นะครับ คำถามที่ดีมาก นะฮะให้เรา ฉุกคิด
ฉุกคิด
นะฮะฉุกคิด
อืมโอเคงั้นเดี๋ยวเรา
มากครับคุณมิ้งใช่ไหมฮะ
คุณมิ้งครับผม
คุณมิ้งนะครับขอบคุณมากนะครับในไลน์ Counseling ของเรา
โอเคสำหรับคำถามนี้ก็ จากลาเท่านี้นะครับครับวัสสลามครับผม
ครับ ครับผม
อืม